สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เลน่าจะมาทำอะไรคะ
จะมาทำสี
สีอะไรคะ
สีแบบนี้
แบบนี้คือสีอะไรบ้าง อันนี้สีอะไรคะ
จุด
สี
บู
สี
คูด
เดี๋ยวเราจะมา mélanger กัน อ่า เลน่าจะเอาสีอะไรก่อนคะ
นี่
อ่ะกับสีอะไร เทลงไปเลย
สีนี้กับอันนี้กับอันนี้
อ่ะ สีอะไรคะที่เทไป สีอะไร
จุน
อ่า กับ
บู
blue อ่า mélanger สิ
เอานี้
อ่ะ no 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 สองสีค่ะไป อ่า mélanger ได้สีอะไรคะ
ได้สีแหวก
อ่ะค่ะ Ensuite อันนี้ได้สีแรกนะคะ ensuite เลน่าจะเอาสีอะไร
อาจจะเอาสีกับอันนี้
กับ อ่า สีอะไรกับสีอะไรคะอันนี้
ของ
อ่า สีอะไรกับสีอะไรได้โอของ สี
จุน
กับ สีอะไร
คูด
อ่า ได้โอ
ของ
โอเค mélanger กัน อ่า มา Ensuite แล้วน่าจะเอาสีอะไรดีนะ อะไรสีอะไรที่ยังไม่ผสมกัน สีอะไรนะ
เอาสี
สี
บู
blue กับ
กับ
กับอะไรที่ยังไม่ได้ผสมกันเมื่อกี้ กับครูด
เอา
กับคูดหรือเปล่าลูก
ไม่ใช่
ใช่เลยกับคูดผมจำได้ อันนี้ อ่ะ
ถ้าอยาก
เดี๋ยวก่อนสิลูก
เอา
อันนี้ก่อน อ่ะ
กับ
อืม ได้สีอะไร
วิอาเซ
<laughs>
นี่กินได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
บัวโลล่ะ
อ่า เสร็จ finish แล้วยัง
เซฟนี่แล้ว
เสร็จ